สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Kaling วันนี้เรามาส่องค่าพลังของ Player of the Week ประจำพฤหัสที่ 2 เดือนที่ 5 2024 นะครับ ซึ่งคนแรกที่เราจะส่องค่าพลังนั่นก็คือดันเต้นะครับกองหลังตัวนี้นะครับกองหลังตัวนี้มาในสไตล์ Build Up นะครับสูง 189เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก 91 นะครับ อายุ 40 ส่วนตัวคิดว่าอายุเยอะแล้วก็น้ำหนักมากอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะ ถนัดเท้าซ้ายนะครับสำหรับดันเต้ร่างนี้นะครับ ดันเต้ร่างนี้นะครับค่าพลังเด่นๆจะไปที่ค่าพลังเกมรับนะครับ เพราะว่ามาในตำแหน่ง CB หรือว่าเซนเตอร์นะ จะสามารถเล่นในตำแหน่ง CB ได้อย่างเดียวนะครับ หรือ ก็ยืนได้แค่ CB แหละ ค่าพลังเกมรับนะครับ 94 นะครับ การช่วยเกมรับ 84 นะครับ tackling 94 นะครับ ความดุดัน 90 นะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่ง 93 ถือว่าดีนะครับ jump 83 นะ ส่วนตัว เล่นได้นะครับ ไม่ได้แย่นะครับตัวนี้นะครับ ค่าพลัง heading 80 นะ speed น้อยไปหน่อยนะ เป็นตัวสายแก้ทางตัวเปิดโหม่งนะสำหรับใครที่จะเอามาเล่นก็สามารถเล่น full ทีมชาติบราซิลได้นะสำหรับตัวนี้นะ แต่ไม่แนะนำเอาไปลง rank นะสำหรับตัวนี้ขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผมมาตัวต่อไปผู้รักษาประตูครับเฟนันโดมุสเลล่านะครับผู้รักษาประตูอาแจกนะครับสำหรับตัวนี้นะ ถ้า boost code 88 นะครับ ค่าพลังจะตันอยู่ที่ประมาณ 96 นะครับสำหรับตัวนี้ค่าพลังเด่นๆนะครับจะเป็นค่าพลังทางด้าน GK นะครับมีค่าพลัง GK 88 84 88 94 82 นะครับจัม86 นะส่วนตัว อาจจะเอาไว้เล่นอีเวนต์ได้นะ ใครเปิดได้อย่าเพิ่งขายทิ้งนะ ถึงจะได้มาแบบว่าไม่ตรงใจเท่าไหร่นะครับ skill ที่ได้มาถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับ skill GK นะ ส่วนดันเต้เมื่อกี้ลืมไปขออนุญาตข้ามนะ มันไม่ใช่ตัวหลักอะไรขนาดนั้นนะ ใครเปิดได้หลายคนอาจจะยังไม่ได้เล่นหรือว่าไม่ได้ใช้นะครับ ขอข้ามไปนักเตะตัวต่อไปเลยครับผม ตัวต่อมาครับเดอปอครับตัวนี้นะครับหลายคนน่าจะเปิดได้เหมือนกันนะครับ มาในสไตล์ box to box นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเล่นในตำแหน่ง CMF นะครับแนะนำเอาไปยืน CMF ไม่งั้นก็กลางรุกหรือว่า ปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวานะแต่ถ้าเป็นกลางรุกน่าจะเป็น off style นะครับตัวนี้จะเด่นไปทางด้านส่งสั้นแล้วก็ stamina นะเดอะปอร่างนี้ค่าพลังก็รู้ๆกันนะครับเดอะปอจะมาเด่นในค่าพลังที่แบบว่า balance กันนะก็คือค่าพลังส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวนะไม่ว่าจะเป็น ball control นะครับ89 dribbling 88นะครับการไปกับบอล88นะครับส่งสั้น 90 นะครับส่งยาว 89 นะครับจบสกอร์9 82 นะครับ heading 54 นะลูกกลางอากาศอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับมีลูกโค้ง 85 นะครับผม เกมรับนะครับ 70 77 73 82 นะครับ speed 80 83 83 นะครับ kicking speed ต้น 83 นะ kicking power 83 นะครับ ความแข็งแกร่ง 71 นะครับ balance 80 นะ stamina 90 นะครับ มาดู skill ครับ skill น่าจะมี skill ยิงท่ายากนะครับ skill กัปตันนะครับ double touch ด้วยนะ มี Fighting Spirit Long Range Curler Long Range Shooting Outside Curler Pinpoint Crossing Sole Control Through Passing นะ ถือว่าสกิลโอเคอยู่นะสำหรับเดอะปออาจจะไม่มีสกิลเกมรับนะครับสำหรับ Box to Box ตัวนี้นะครับ เหมาะกับเป็น Box to Box สายเกมรุกนะครับเดอะปอตัวนี้ใครที่เปิดได้นะครับ ก็โอเคตัวหนึ่งนะ เป็นตัวอะไหล่ได้นะ เพราะว่าเล่นได้หลายตำแหน่งมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่ำนะครับ กลางรุก แล้วก็ CMF ปีกต่ำปีกต่ำด้านซ้าย ปีกต่ำด้านขวา ปีกซ้าย ปีกขวาครับ ไปครับประมาณเดี๋ยวประมาณนี้นะครับสำหรับเดอะปอเดี๋ยวข้ามไปตัวต่อไปเลยครับผม มาครับตัวต่อไปครับมัตเตียซันคยิกนะครับตัวนี้มีบูทเขียวนะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับจะเล่นให้กับสโมสรลาซิโอนะส่วนตัวคิดว่าน่าเล่นอยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่าค่าพลัง balance ดีมากนะครับจะสามารถเล่นในตำแหน่งนะครับปีกซ้ายนะครับหรือว่าปีกต่ำด้านซ้ายนะครับแล้วก็กลางรุกได้นะมาในสไตล์ box to box นะครับสูง 177เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก 63 อายุ 28 นะครับ ถนัดเท้าขวานะ ร่างนี้นะครับ ค่าพลังเกมรุก 84 นะครับ ball control 86 dribbling 92 นะครับ การไปกับบอล 83 นะครับ ส่งสั้น 80 ส่งยาว 80 จบสกอร์ 77 นะครับ ลูกโค้ง 71 นะครับ speed 86 speed ต้น 8 98 นั้นถือว่า speed ต้นเยอะมากนะครับ kicking power 78 นะ Balance 82 stamina 91 ส่วนตัวพอดูสกิลดูค่าพลังแล้วยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มีสกิลนะครับ ยิงท่ายาก double touch Fighting Spirit First Time Shot นะครับ สกิลเรียกฟาวนะครับ Marseille Turn Super Sub Track Back นะครับ Through Passing เหมาะเอาไว้เป็นตัวสำรองนะครับสำหรับตัวนี้นะ ถ้าใครจะเล่นนะครับ หรือว่าเอาไว้เล่นอีเวนต์ต่างๆนะครับอีเวนต์ลีกที่ลาซิโออยู่แล้วก็หรือว่าเป็น full อิตาลีก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวข้ามไปนักเตะตัวต่อไปเลยครับ มาตัวต่อไปครับอีซักครับพระรองของแพ็คนี้นะ ส่วนตัวผมอยากได้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นร่างที่โอเคร่างหนึ่งนะครับอีซักร่างนี้ครับมาในสไตล์ goal poacher นะครับสูง 192เซนติเมตรน้ำหนัก 77 นะครับอายุ 24 ถนัดเท้าขวานะครับสามารถเล่นตำแหน่ง หน้าเป้าแล้วก็ปีกซ้ายได้นะครับอีซักร่างนี้ค่าพลัง overall นะครับบุเตนตันอยู่ที่ 98 นะครับ ค่าพลังเกมรุก 93 นะครับ ball control 89 นะ dribbling 88 นะครับ การไปกับบอล 85 นะครับ ส่งสั้นส่งยาวนี่โคตรแย่นะครับ จบสกอร์ 88 ถือว่าโอเคนะครับ heading 77 นะ ผมว่าน้อยนะ เพราะว่าส่วนสูงเขาเยอะนะ แต่ว่าได้ค่าพลัง heading แค่นี้เองนะครับ ลูกโค้ง 71 นะครับ speed 89 นะน้ำตัวสูงกันไอตัวใหญ่ขนาดนี้ speed 89 นี่ถือว่าเยอะนะ speed ต้นน้อยไปหน่อยนะ 82 kicking power 86 พอใช้ได้นะครับ jump 72 ถือว่าโอเคนะ เพราะส่วนสูงเยอะอยู่แล้วนะความเก่ง 78 ส่วนตัวคิดว่าน้อยนะ เพราะว่าเป็นนักเตะตัวใหญ่นะ balance 73 ครับอันนี้พอเข้าใจได้ครับ stamina น้อยไปหน่อยนะ 80 มีสกิลยิงท่ายากครับ สกิลครับ Cut Behind and Turn นะครับ First Time Shot นะครับ Flip Flap นะครับ skill One Touch Pass Outside Curler ส่วนตัวคิดว่า skill ยิงน้อยไปหน่อยครับ มี Sole Control นะ เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าเล่น แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวหลักอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับอีซักนะครับ ไปครับไปนักเตะคนต่อไปเลยครับ นักเตะคนต่อไปครับลิคาโดซอลิสหรือเปล่า ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ มาในสไตล์ Creative Playmaker นะครับกองกลางตัวสร้างสรรค์เกมนะครับ แต่ แปลกมากครับ คือเป็นตัวที่สามารถเล่นแค่ ปีกต่ำด้านซ้ายแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาได้นะ Creative Playmaker นะ ไม่สามารถเล่นกองกลางได้ ปกติเขาจะเล่น Creative Playmaker กองกลางนะสำหรับตัวนี้นะ ร่างนี้สูง 180เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก 70 อายุ 24 ถนัดเท้าขวานะ เด่นๆ จะไปที่ speed นะครับ แล้วก็มีball control ที่ 86 dribbling 88 นะครับ การไปกับบอล 85 ส่งสั้น 82 ส่งยาว 84 นะครับ แล้วก็มี balance ที่ 83 แล้วก็ stamina 82 นอกนั้นนี่แทบจะเป็นค่าพลังที่สีแดงไปหมดเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับซอตริสนะครับ มาดู skill กันบ้างครับ skill มี cut turn นะครับ มี long range curler long range shooting skill เรียกฟาวล์ pinpoint crossing sole control track back แล้วก็ through passing นะ เป็นตัวหนึ่งที่ไปยืนริมเส้นได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไว้เปิดได้นะ แต่ค่าพลังการเปิดบอลแล้วก็ลูกโค้งส่วนตัวคิดว่าน้อยไปหน่อยนะ อาจจะไม่เหมาะกับการเล่นนะครับ สามารถไป full พวกอินเตอรี่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ แต่ข้ามไปนักเตะตัวต่อไปเลยครับ มาตัวต่อไปครับมาลิกทิสมันนะครับมาลิกทิสมันนะครับนักเตะคนนี้มาในสไตล์ hole player นะครับสูง 187เซนติเมตรนะครับหนัก 71 อายุ 21 นะครับ ถนัดเท้าขวานะร่างนี้ผมเปิดได้เหมือนกันนะครับ สามารถเล่นหน้าเป้านะครับ หน้าต่ำกลางรุก แล้วก็ปีกต่ำด้านซ้ายนะครับค่าพลังถือว่าเขียวๆนะครับกับอายุนี่ถือว่าโอเคอยู่นะพลังเกมรุก 82 ball control 84 dribbling 85 นะครับ ส่งสั้น 81 นะครับ จบสกอร์ 80 นะ hole player จบสกอร์ 80 ถือว่าใช้ได้อยู่ speed นะครับ 91 เลยนะครับ speed ต้น 86 นะ ใช้ได้อยู่นะสำหรับ hole player นะกับนักเตะอายุแค่นี้นะ Kicking power 78 ผมส่วนตัวคิดว่าน้อยไปหน่อยนะครับ อาจจะยิงไม่แรงแล้วก็ยิงเข้ายากนะครับ balance 80แต่ stamina น้อยไปหน่อยนะ 84 เองนะ hole player stamina มันควรเยอะกว่านี้นะ มี skill ยิงท่ายากนะครับผม First time shot heading long range curler เอ้ย long range shooting นะครับ ไม่มี long range curler นะ พูดผิด one touch pass outside curler lightning shot นะครับ track back แล้วก็ through passing นะ ส่วนตัวเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะแบบไม่มีใครค่อยได้เล่นนะครับ ส่วนตัวผมเปิดได้ผมก็ลองเล่นแล้วนะ ก็พอใช้ได้อยู่นะสำหรับน้องคนนี้นะ แต่เสียอย่างเดียวคือน้องแกบางไปหน่อยนะ แล้วรู้สึกว่าบางจังหวะคือจ่ายบอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าหนูทิสมันนะครับ เดี๋ยวไปนักเตะตัวต่อไปกันเลยครับ มาครับตัวต่อไปครับกองหลัง destroyer ตัวนี้นะครับ เยอร์สันมอสเกล่านะครับ ตัวนี้มาในสไตล์ destroyer สูง 187เซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก 76 อายุ 22 ถนัดเท้าขวานะครับ ถ้า boost close 88 จะตันที่ 94 นะครับ สามารถเล่น CB ได้นะครับตำแหน่งเดียวนะ ค่าพลังเกมรับแก 88 นะฮะ79 นะครับ แย่งบอล 93 นะ ความดุดัน 92 นะครับ ค่าพลังเด่นๆจะเป็นท่าพลังการแย่งบอลแล้วก็ความดุดันแล้วก็ความแข็งแกร่งแล้วก็จำนะ ลูกกลางอากงกลางอากาศแกอาจจะดีนะ แต่เสียอย่างเดียว heading แกน้อยไปหน่อยนะครับ stamina ก็น้อยไปหน่อยนะสำหรับตัวนี้หลายคนน่าจะเปิดได้นะครับ มี fighting spirit ครับ heading นะ skill เกมรับ man marking นะครับผม นอกนั้นเป็น skill ที่โอเคอยู่นะสำหรับ skill เกมรับมี blocking ด้วยนะ ส่วนตัวนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมก็เปิดได้นะ แต่ไม่น่าได้เล่นนะครับเพราะว่า speed แกน้อยไปหน่อยนะ 69 เองนะ speed ต้น 70 นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าขายทิ้งได้นะเปลืองพื้นที่เฉยๆนะ หรือว่าไว้เล่นอีเวนต์ก็ได้นะสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นนะ ส่วนตัวไม่น่าจะเอาไปเล่นนะครับสำหรับตัวนี้ ไปครับไปนักเตะตัวต่อไปกันเลยครับ มาตัวต่อไปครับโตตี้โกมิสนะครับตัวนี้นะครับหลายคนก็น่าจะเปิดได้นะ ส่วนตัวผมได้ 2 ตัวเลยนะไอตัวเมื่อกี้กับตัวนี้นะครับ มาในสไตล์บิวอัพนะครับสูง 188เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก 83 นะครับ อายุ 24 ถนัดเท้าซ้ายนะครับค่าพลังเกมรับแกก็ใช้ได้อยู่นะครับพลังเกมรับ 90 นะครับ การช่วยเกมรับ 90 นะครับ แย่งบอล 94 นะครับ ความดุดันน้อยไปหน่อยนะ 89 นะ น่าจะได้สัก 90 น่าจะเท่กว่านี้นะ speed 9 81 นะกองหลังถือว่าใช้ได้อยู่นะ speed ต้น 77 ส่วนตัวน้อยนะครับ kicking power 71 นะครับ ไม่รู้จะเอามาใช้ทำไมนะครับ heading 80 นะ jump 88 นะครับ ความเก่ง 88 ถือว่าโอเคครับ stamina 82 ส่วนตัวคิดว่าน้อยอยู่นะ สามารถโอ้ตันอยู่ 97 นะ มาดู skill เกมรับบ้างนะครับ skill ต่างๆ มี skill เกมรับนะครับ skill heading man marking นะ วางบอลยาวนะครับผม แล้วก็มีblocking นะ skill ถือว่าโอเคนะ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ ก็คือ stamina น้อยนะครับ แล้วก็ความดุดันน้อยนะ ส่วนตัวคิดว่าควรจะมีความดุดันมากกว่านี้นะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมส่วนตัวว่าพอเล่นได้นะสำหรับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองครับ อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์แต่เป็นตัวที่เล่นได้แล้วกัน สำหรับตัวนี้ครับผมไปครับไปนักเตะตัวต่อไปเลยครับ มานักเตะตัวต่อไปครับสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะเป็นตัวพระรองอีกหนึ่งตัวครับของแพ็คนี้อาจจะเป็นพระเอกของใครหลายคนนะครับ เพราะว่ามาในสไตล์โกโปโชแล้วก็ตัน 101 นะสำหรับเลวานร่างนี้ สามารถเล่นหน้าเป้านะครับ หน้าต่ำแล้วก็กลางรุกได้นะสำหรับเลวานนะ ค่าพลังนะครับ ถือว่าแจ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนสูงครับส่วนสูง 185เซนติเมตรน้ำหนัก 81 อายุ 35 ถนัดเท้าขวานะครับ เลวานร่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นร่างที่ผมไปเทียบค่าพลังมาแล้วเป็นร่างที่ค่าพลังโอเคนะแต่ speed น้อยไปหน่อยนะเป็นร่างที่คมมงดีแต่ speed น้อยนะครับค่าพลังเกมรุก8 93 นะครับ ball control 85 dribbling 80 การไปกับบอล 80 จบสกอร์ 96 heading 91 เลยนะ kicking ไอ้ลูกตั้งเตะ 86 นะลูกโค้ง 82 นะใช้ได้นะแต่ speed น้อยไปหน่อยนะ speed 77 speed ต้น 70 เองนะ kicking power 89 นะส่วนตัวคิดว่าควรมี kicking power มากกว่านี้นะ jump 92 นะครับ ความแข็งแกร่ง 91 นะ เป็นตัวพักบอลได้นะ เพราะว่าเป็นความแข็งแกร่งนะ stamina 80 ส่วนตัวน้อยไปหน่อยนะครับ มาครับ skill นะมี skill ยิงท่ายากกัปตัน First Time Shot Heading นะครับผมมี skill long range curler long range shooting นะครับมี skill Lightning Shot ด้วยนะสำหรับตัวนี้สำหรับ เลวานล่างนี้ส่วนตัวมี skill แย่งโหม่งด้วยถือว่าแจ่มมากๆนะครับเป็นตัวที่โหม่งดียิงได้นะครับแต่ต้องหาจังหวะดีๆมีเพื่อนปั้นหน่อยนะสำหรับเลวานล่างนี้ส่วนตัวอยากได้มากๆเลยครับสำหรับเลวานล่างนี้ใครได้แล้วลองคอมเมนต์มาดูครับเล่นเข้ามือหรือเปล่านะสำหรับเลวานครับผม ไปครับตัวสุดท้ายเลยครับผมมาครับตัวสุดท้ายครับบูกิโยซาก้าครับนักเตะที่หลายคนอยากได้กันนะตอนนี้ตัน102นะครับถนัดเท้าซ้ายนะครับมาในสไตล์ prolific winger นะครับ ริมเส้นนะครับสูง178เซนติเมตรน้ำหนัก65อายุ22นะครับถือว่าแจ่มนะถนัดเท้าซ้ายนะเด่นๆจะมีความเร็วนะครับกับ speed ต้นแล้วก็ ball control แล้วก็ dribbling นะครับค่าพลังเกมรุกแกนี่88นะครับสามารถเล่นในตำแหน่งนะครับปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาแล้วก็ แบ็กซ้ายนะอย่าพยายามกด auto นะเดี๋ยวแกไปอยู่แบ็กซ้ายนะครับเพราะว่าค่าพลังแกเยอะมากนะครับ102นะ ยืนแบ็กซ้ายก็102นะครับ การไปกับบอล88นะครับส่งสั้น81นะครับ ส่งยาว82จบสกอร์86ริมเส้นถือว่าเยอะนะ86นะครับ ลูกตั้งเตะ84นะครับลูกโค้ง85นะครับ speed 92 speed ต้น95แจ่มนะครับ kicking power น้อยไปหน่อยนะ80ความแข็งแกร่ง71พอเข้าใจได้แล้วแกตัวเล็กนะครับ balance 85 stamina 86นะครับมาดู skill กันบ้างครับมีครับ turn นะครับมี long range curler นะครับเรียกฟาวนะ mark side turn one touch pass นะครับ sole control track back ผมว่าขาดหลาย skill เลยครับไม่ว่าจะเป็นพวก pinpoint crossing หรือว่า skill แบบ long range shooting อะไรแบบนี้นะครับผมถือว่าน้อยนะ แบบ lightning shot อะไรเงี้ย skill แกควรมีมากกว่านี้หรือว่า double touch นะครับผมใครที่เปิดได้ไปผมว่าค่าพลังมันเวอร์จริงนะอาจจะเล่นยากนิดนึงนะสำหรับ ซาก้าร่างนี้นะครับผมส่วนตัวใครเปิดได้ก็ถือว่าโชคดีครับเพราะว่ามีตัวค่าพลังเยอะนะครับ แต่ถ้าเอาไปเล่นจริงผมว่าก็ไม่ได้เป็นตัวโกงอะไรขนาดนั้นนะสำหรับซาก้าร่างนี้ก็มานี้เลยครับสำหรับการส่องค่าพลังของ Player of the Week สัปดาห์นี้นะครับใครเปิดได้ตัวไหนหรืออยากได้ตัวอะไรลองคอมเมนต์มาดูนะครับก็ขอให้ได้นักเตะที่ตัวเองอยากได้แล้วกันละครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ